ภารกิจของ Ford Ranger วันนี้ครับ เรามารับพระสงฆ์ที่วัดตูมน้อยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ไปใส่บาตรที่บ้านโยม หลังหนึ่ง บรรยากาศยามเช้าครับพระอาทิตย์กำลัง ขึ้นสวยๆ ที่บ้านพระ แล้วก็พระสงฆ์ นะครับอยู่ใน Ford Ranger New Ford Ranger สองพันสิบสี่ เช้า บรรยากาศเย็นๆ ที่บ้านตุมน้อยครับศรีสะเกษ บรรยากาศสวยๆแสงอาทิตย์ลำไร เช้าตรู่ หน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลย หน้าบ้านเลยหน้าบ้านนิมนต์หน้าบ้านเลย พระมาแล้วจ้า โอ้ย ค่อยๆหน่อยเนาะ อ๋อเราเปิดแฟลชไว้มีหน้าล่ะ เอาเลยเลย บรรยากาศ Ford Ranger กับกิจกรรมพุทธสงฆ์